นะคะโดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัว
ครับ ฮะ
เรื่องความสวยความใสความเด้งเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะบอกเลยค่ะว่ามันพิชิตในเรื่องของศัลยกรรมได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก่อนที่จะมาพูดคุยกันตรงนี้
อืม ครับ
อยากให้ท่านผู้ชมนะคะเรียกว่าอยากจะไปตรวจเช็คความสวยความใสของตัวเองหรือคิดว่าตัวเองยังไม่ใสยังไม่สวยพอ
ฮะ อา
และอยากจะสวยมากกว่านี้อยากจะหล่อมากกว่านี้หรือยังไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองตกลงมีปัญหาหรือไม่มี
ครับ อา
คือดูไม่รู้ตัวเองไงคิดว่าโอเคแล้ว
ครับ อาผิวดีอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะ
อะไรอย่างนี้ อ่ะไปเช็คกันดูดีไหมเพราะว่าในงานนี้นะคะเรียกว่าฟรีเลยนะคะจนถึงวันอาทิตย์นี้แล้วนะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศรนะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ รัตนาธิเบศร์นะครับ
เรามีการตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทุกขั้นตอนค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วเราจะได้ทราบและที่สำคัญคือฟรี
ฟรีตลอดงานนะฮะ
<laughs> ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับการตรวจเช็คสภาพของผิวหน้าเส้นผมรูปร่าง
ครับ ครับ อา
เราจะได้รู้ไงว่าเราจะต้องไปดูแลตัวเองอย่างไร
ครับ
ไม่จำเป็นต้องสมัครก็ได้นะคะเราอยากตรวจเราอยากรู้ว่าผิวของเราเป็นอย่างไร
ฮะ ครับ
เราก็เข้าไปตรวจเช็คได้
ครับหลายท่านที่ชมรายการนะครับแต่ยังไม่เป็นครอบครัวบาร์โคนี่ก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คสภาพผิวหน้าได้นะครับเพราะงานนี้เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะสำหรับการตรวจเช็คนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอย่าพลาดค่ะท่านผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพราะการพลาดจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เรานะคะพลาดโอกาสงามๆในชีวิตคือพอเราพลาดการเช็คเราอาจจะลืมเลือนว่าเอ๊ะปัญหาเรามีจริงหรือไม่จริง
ครับ ฮะ อาครับ
แล้วทีนี้ความสวยเราเนี่ยมันอาจจะหดหายไป
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอย่าให้ความสวยความหล่อของเราหดหายไปกับโอกาสแบบนี้ที่สำคัญคือมันฟรี <laughs> อันนี้แหละ
ครับ ครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยฮะ
แล้วนอกนั้นนะคะถ้าเราตรวจเช็คแล้วนะคะหรือว่า
พบว่ามีปัญหา
เราเป็นสมาชิกอยู่แล้วตอนนี้
อา
เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญค่ะท่านผู้ชมค่ะคอยให้คำแนะนำนะคะแล้วท่านผู้ชมจะกลับไปคิดก่อนก็ได้
ครับ ครับ อา
นะคะดูปัญหาเราแล้วเอ๊ะเราสามารถดูแลตัวเองได้ก็ไปดูแลต่อ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าผู้เชี่ยวชาญนี้นะคะเขาจะบอกเลยถ้าคนที่เป็นสมาชิกอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโชค ชั้นที่สอง
ครับ
คือเราจะมีเกี่ยวกับโอ้เมื่อวานวันนี้ไม่ได้เอามามันจะเป็นช้อนทองคำ
อืม อาเขาเรียกว่าทรีตเมนต์ใช่ไหมครับ
ที่เมื่อวานได้บอกไปแล้ว เป็นทรีทเมนต์ชนิดหนึ่งนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีนะคะคือมันจะเป็นช้อนนะคะที่ทำมาจากในเรื่องของทองเคนะทองคำแต่เป็นทองเคแล้วทีนี้เนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของ
ครับ ครับ อืม การยกกระชับ
การยกกระชับนะคะผิวหน้าได้ตั้งแต่ครั้งแรกไม่อยากจะเมาส์เลยวันนี้ก็เพิ่งทำมา <laughs> ไปยกมานิดนึง
ครับ อืม โอ้โฮเห็นไหมครับ ครับ เห็นไหมใช้ก่อนใคร
ไม่ได้เพราะว่าอายุเราก็นิดนึงเนาะเราก็ต้องดูแลนิดนึงแต่พอยกไปแล้วมันก็เลยเหลือ22อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ อา <laughs>
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะการที่เรานะคะดูแลตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ครับ
นะแต่ทีนี้นะคะอย่างบางคนบอกว่าอุ้ย แหมชอบให้คนอื่นชมมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ
ฮะ
โอ้เหมือนกันนะคะถามบอกว่าซูซานคงไม่อยากให้ใครมาบอกอุ้ยคุณซูซานไม่สวยเลยอย่างเงี้ยโอ้ยเสีย self ค่ะ
อืม ครับ
สวยไม่สวยไม่รู้อะถ้าเกิดได้คำชมก็ดี
อา
อ๋อนะแต่ว่ามีบางคนนะที่เขาบอกว่าอุ้ยเนี่ยคุณซูซานนะ เหมือนกับประมาณว่าเขาบอกว่าบางทีนะเขาใช้ไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าคนที่ phone in เข้ามา มีคนเขียนมาเหมือนกัน
ครับอ๋อ
เขาบอกว่าเอ๊ะเนี่ยคนที่ phone in เข้ามาได้ไปติดต่อเขาแล้วเขาบอกพูดไปงั้นๆเราเลยงงเอ๊ะคุณจะไปติดต่อสาย
อืม
phone in ได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้โชว์เบอร์ให้ทราบเพราะนั้นตรงนี้เราทราบเลยนะคะว่า
ครับ ใช่ครับ
คนที่กำลังกระทำการแบบนี้เนี่ยก็คือ
ฮะ น่าจะเป็นผู้ไม่หวังดี
เรียกว่าอาจจะไม่ใช่ผู้ไม่หวังดีหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าคือเราก็ไม่เข้าใจว่าคุณไปเสาะแสวงหาบุคคลที่เข้ามา
ครับ <chuckles>
phone in กับเราได้อย่างไรเพราะจริงๆเนี่ยกลุ่มบุคคลนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า
ครับ เป็นความลับ
เป็นความลับของบริษัทเพราะเขาไม่ต้องการเปิดเผยถูกไหมคะแต่เขาเนี่ยก็คือมีการกล้าที่จะพูดเพราะว่าไม่ได้เห็นหน้า
อา ใช่ครับ ฮะ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเราก็เลยงง
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพวกมิจฉาชีพหรือพวกไม่หวังดีเนี่ยจะเยอะมากเราก็อยากให้ทุกๆคนนะคะเรามัดระวังตัวกันนิดนึงแล้วกัน
ครับ อา ผมทราบครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อ๋อ
เพราะ barcony ตอนนี้เนี่ยไปที่ไหนใครก็พูดถึง barcony
เออ
ใครก็อยากใช้ barcony
ใช่แต่ขอติดติ่งนิดนึงได้ไหม
นะครับ barcony ดังมาก ฮะ <chuckles> ครับ
คนที่พูดตรงนี้คุณกบรู้ป่ะ เขาพูดว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าอ๋อก็พูดไปงั้นเพราะว่าอยากได้
ครับพูดว่าไงครับ
50% อ้าว
อ้าวตกลง <laughs>
ถ้าเกิดอยากได้ 50% ก็แปลว่าผลิตภัณฑ์มันดีอะสิ
ครับงั้นก็ phone in มาเลยดีไหมครับ <chuckles>
งงเลยงงนะคะบางทีบางคนอาจจะสับสนกับตัวเองนะคะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่านะคะถ้าหวังดีกับเราเราก็ขอบคุณแล้วกันแต่ถ้าเกิดหวังร้ายเราก็
ครับ ครับ
อย่าเลยนะคะเพราะว่าคนเราเราอยู่โลกใบเดียวกันนะคะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วอีกอย่างนะคะอย่าไปเรียกว่าไปพาดพิงสำหรับคนที่เขาใช้จริงเห็นผลจริงแล้วเอา
อืม ครับ ครับ
มารวมอยู่กับตรงนี้ด้วยเพราะจริงๆแล้วคนที่เขาใช้จริงเห็นผลจริงเขาจะรู้สึกไม่ดีกับตรงนั้นนะ
ครับ อา
แล้วเขาก็อุตส่าห์แบบใช้ดีแล้วก็มาบอกต่อไง
ครับ เสียสละนะครับ
ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลไหนก็ตามเนี่ยถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่คุณก็ไม่ต้องมายุ่งแวะข้องเกี่ยวแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าใช่ก็ไม่ควรจะทำร้ายแล้วก็ทำลายกันนะ
ครับ อืม
มันก็คือเป็นส่วนตรงนี้แล้วกันเราอยากฝากนะคะสำหรับสังคมปัจจุบันนะคะมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีเราเข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วโดยเฉพาะครอบครัวบาโคนี่
ครับ
เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหวังดีด้วยกันเพราะเราก็อยู่ด้วยกันนะโลกใบเดียวกัน
อืม ใช่เหมือนเป็นครอบครัว barcony ด้วยกันนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ส่งเสริมนะคะให้ทุกคนสวยวันสวยคืนกันแล้วกัน แล้วเท่านั้นไม่พอนะคะอย่างที่เราบอกค่ะเมื่อไปแล้วก็จะได้ทรีทเมนต์ฟรี
ครับ
นะคะไปจ่อคิวไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะพอยกปุ๊บใสเลย
ครับ โอ้โฮเห็นผลเลยตั้งแต่ครั้งแรก
เห็นผลเลยค่ะตั้งแต่ครั้งแรกนะคะและที่สำคัญนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากตัวช้อนทองคำแล้วเนี่ยเราก็ยังให้ตัวเซรั่มทองคำในขณะที่ทำตัวช้อนด้วย
ครับ ครับ โอ้ตัว Miracle Gold Caviar
รุ่นมิราเคิลตัวนี้แหละเซรั่มทองคำผสมกับไข่ปลาคาเวียร์
ครับ ครับ
พร้อมกับ
อะมิโนโปรตีน
อะมิโนโปรตีนของไข่มุกด้วย 3 สูตรเนี่ยรวมกันอยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ อืมครับ
นะคะมันจะไม่สวยมันจะไม่ใสได้ไง
หลายท่านอยากได้มากเลยนะครับแย่งกันจะเป็นจะตาย
ไปลองก่อนเพราะมีหลายๆท่านบอก
<chuckles>
เนี่ยคุณซูซานเมื่อไหร่จะจัดจำหน่าย
ครับ
คืออย่าพึ่งค่ะไปลองก่อนเราจะได้มั่นใจ
ให้ฟรี ฮะ
คืออย่างบางอย่างเนี่ยเราอุ้ยเราจะรู้ได้ไงดีไม่ดี
อืม
นี่มีโอกาสแล้วนะให้เราได้ทดสอบทดลองแล้วได้ใช้ฟรีก่อน
ครับ ถูกแล้วฮะ
เราจะได้รู้ว่ามันดีจริงอย่างที่เราเนี่ยได้ บอกไปหรือเปล่า
บอกไหมนะฮะ
นะคะอันนี้สำหรับเรียกว่าลูกค้าทั่วไปนะคะทุกๆคน member ทุกคนนะคะได้สิทธิ์เท่าเทียมกันหมด
ครับ ใช่ฮะ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง
ฮะ
ที่ตอนนี้นะคะคือเศรษฐกิจแบบนี้บางคนบอกไม่ค่อยดีแต่สุสานว่าเศรษฐกิจเราเริ่มดีขึ้นนะ
ใช่ครับ
นะคะก็คือการส่งออกก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ธุรกิจหมุนเวียนในประเทศเราก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะบางคนอาจจะเรียกว่ากำลังเล็งแล้วก็ไปเอาเงินไปฝากแบงก์อาจจะดอกเบี้ยน้อย
ครับ ฮะ ครับ
ก็กำลังมองหาธุรกิจ
ธุรกิจนะ
ที่อาจจะทำให้เรานะคะถึงมันจะดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าดีมาก
ครับ
อยากจะมองหาธุรกิจบางธุรกิจแล้วอยากจะเหมือนกับไม่เหนื่อยมาก
ฮะ
มีคนปูทางให้แล้วนะคะทำแล้วยังไงก็ได้เงินได้การเติบโตนะคะแล้วก็ความเสี่ยงน้อยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากได้ตรงนั้นทุกคนอยากทำธุรกิจอยากเป็นอย่างนั้นหมดทุกคน
เออ ครับ ฮะ ครับ ครับแล้วที่สำคัญนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอันนี้ทุกคนเนี่ยชอบมาก
ค่ะ ชอบ
นะครับเป็นธุรกิจที่ส่งเสริมให้คนเนี่ยสวยขึ้นหล่อขึ้น
อ๋อแล้วก็ตัวเองด้วยไง
ใช่ครับ
คือ basic คือทุกคนอยากสวยอยากหล่ออยู่แล้ว
อ่า
คือมันเป็นอะไรที่เขาบอกอยู่อย่างหนึ่งว่าเราทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะถ้าเรามีความถนัดเราจะทำได้ดีเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะถนัดหมดเลยค่ะไอ้เรื่องความสวยความหล่อเนี่ยคือการดูแลให้เราดูดีเนี่ยทุกคนจะถนัดอยู่แล้วทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นธุรกิจที่เรียกว่านะคะ
ครับ ฮะ <laughs> ครับ ใช่ ครับ
มันไม่ได้อยู่บนเส้นด้ายในความเสี่ยง
ครับ
นะคะแต่ว่าเราต้องบอกเลยว่าถ้าจะมีความเสี่ยงคือการทำธุรกิจมันเสี่ยงทุกอย่างแหละแต่มันอยู่ที่ว่าจะเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ อืม
ถ้าถามซูซานนะคะว่าธุรกิจความงามโดยเฉพาะธุรกิจบาโคนี่เนี่ย
ครับ
มันมีความเสี่ยงจริงแต่มันน้อยอ่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะการลงทุนของเรานั้นนะคะมันเป็นการลงทุนที่เราได้สิ่งของ
น้อยมาก ครับ
มันไม่ใช่เป็นการลงเงินที่เป็น ลงปุ๊บแล้วมันหายไป
ครับ
อย่างบางธุรกิจเนี่ยเขาอาจจะแบบว่า ลงไปปุ๊บแล้วไม่ได้ของอ่ะคุณกบอย่างเช่น
อ่า
บางคนเนี่ยอาจจะทำธุรกิจด้านการเงินอย่างเช่นอาจจะเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือมันลง
ครับ ฮะ
ใช่ไหมมันหายไป
ใช่พอสมมุติว่าขาดทุนก็ไม่ได้อะไรเลย
ก็ไม่ได้อะไรคือมันไม่มีอะไรเป็นสิ่งของหรือตัวตนนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างน้อยๆนะคะการลงทุนตรงนี้ไม่เยอะด้วย
ครับ ครับ ฮะ
มันเป็นอะไรที่ค่อยๆไต่เป็นขั้นบันไดได้
ครับ
คือไม่ต้องถ้าเกิดว่าเรานะคะจะทำเองเนี่ย
ฮะ
มันอาจจะต้องแบบโอ้โหไปซื้อ พวก ingredients
ครับ
packaging อะไรเงี้ยที่มันแบบว่าอาจจะลงทุนมหาศาล
ฮะ
อาจจะเป็น10 10 ร้อยล้านอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะให้เรามีความเสี่ยงแบบนี้แบบธุรกิจย่อมๆ
ฮะ
เขาเรียก SME ใช่ไหม
อืม
แต่ซูซานได้ไปเรียนคอร์สหนึ่งมานะคะเขาบอกเลยว่าเรานะคะควรจะเป็น SSE กับ SLE
อาคือยังไงครับ
คือกลางๆเนี่ยมันกึ่งๆกลางๆ
ครับ อืม
SM ก็คือ medium ไง
ครับ
ก็คือเป็นธุรกิจขนาดกลางมันก็แบบจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่เล็กก็ไม่เล็ก
ฮะ อาอืม
สู้เราทำธุรกิจ SSE ก็คือถ้าเล็กการ movement การ move ตัวมันก็จะเร็ว
อืม
แต่ถ้าเกิด SLE คือใหญ่ๆไปเลยความมั่นคงรากฐานมันก็จะแข็งแรงเพราะฉะนั้นนี่นะคะ
ครับ ฮะ
ทางการที่เราลงมาทำธุรกิจเนี่ยทางบาโคนี่เขาก็จะมีแนวโน้มก็คือมีวิธีการจัดสรรแล้วก็วางแปลนให้ว่าเรานะคะควรจะอยู่
ฮะ
SSE หรือ
อืม
SLE
อ๋อ
ถ้าไม่เล็กเพื่อที่จะทำให้เราแบบ movement คุณกบอย่าลืมนะคนตัวเล็กเนี่ยโอ้โหวิ่งเร็วนะ
ครับ ฮะ คล่องตัว นะฮะ
นะคะไมเคิลโอเว่นเห็นปะเขาจะวิ่งเร็วมากทั้งๆที่เขาตัวเล็ก
ครับ ครับ ครับเขาเรียกว่าคล่องตัว
แต่ คล่องตัว
ครับ
แต่ถ้าเกิดคน medium เขาต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูงซึ่ง
ครับ
medium เนี่ยมันจะเยอะมากในโลกนี้
อ่า
มันก็จะแข่งขันสูงแบ่งเค้กกันเยอะการตลาดก็ต้องแบบโอ้โหไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
ครับ อืม ครับ
ไม่งั้นเนี่ย SLE คือคนกลุ่มใหญ่ที่ทำตลาดใหญ่เอาไปกินหมด
ฮะ
ไอ้ส่วน SME ก็แข่งกันไปก็เหลืออยู่กับจิตลิตบางทีอาจจะขาดทุนเพราะฉะนั้นนะคะเราลงทุนน้อยๆเล็กๆเป็น
ครับ อืม ครับ
SSE
ครับ
แล้วเรา movement ได้คือสามารถปรับเปลี่ยนปรับแปลงได้ตลอดเวลาอันนี้ความขาดทุนเราจะมีความเสี่ยงน้อยมาก
อา ครับ
แต่ถ้าเกิดเราอยากทำใหญ่เลย SLE
อา
คลุมเลยเพราะว่าต้นทุนของเราหรืออะไรต่างๆมันจะถูก
ฮะ ครับ
อันนี้ เบาๆ
อา
สำหรับธุรกิจ
ครับ
นะคะอันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจนะคะไม่ใช่อยากทำก็ทำขึ้นมาลุกขึ้นวันพรุ่งนี้ฉันอยากจะรวยฉันจะทำธุรกิจแล้วทุกคนจะทำได้เป็นไปไม่ได้
อืม ฮะ ครับ
งั้นทุกคนนะคะก็เป็นเจ้าของธุรกิจหมดละ
ใช่
เรื่องเงินอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งแต่ซูซานว่าจริงๆไม่ใช่
ฮะ
มันเป็นเกี่ยวกับทักษะมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะทำธุรกิจเราก็ควรที่จะต้องมีพื้นฐานแล้วก็มีการวางแผนที่ดีด้วย
ครับ ฮะ อา
ถึงจะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จนะ
ครับแล้วโดยเฉพาะธุรกิจบาโคนี่นะครับต้องบอกเลยว่าท่านไหนที่ไม่เคยทำธุรกิจเลยนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จจากธุรกิจนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะเพราะเรานะคะมีเรียกว่าบริษัทนะคะนำร่องให้เราทุกสิ่งอย่างเลยเราแค่เป็นผู้ตามนะคะอยู่ในแถวที่ดีรับรองค่ะร่ำรวยอย่าบอกใคร
ใช่ครับ ครับ
เอาเป็นว่าอยากรู้นะคะว่าเราควรจะอยู่ SSE หรือ
อา
SLE แต่
ครับ
SME เนี่ยมีเดียมกึ่งกลางๆจะเล็กก็ไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ไม่ต้องไปมอง
อืม ครับ
เราจะเล็กเราก็ movement ได้เร็วแต่ถ้าเกิดเราจะใหญ่เราก็ใหญ่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปปรึกษากันนะคะที่บูธเซ็นทรัล
ฮะ อืม รัตนาธิเบศรครับ
รัตนาธิเบศนะคะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะคอยให้คำแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเจอซูซานอีกนะซูซานจะไปวันเสาร์นี้
ครับ ฮะ
นะคะก็คือจะใครสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะเราก็สามารถมาคุยกันได้นะคะก็คือธุรกิจบาโคนี่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเราจะจัดจำหน่ายอย่างไรนะคะเราจะทำยังไงทำให้ต้นทุนที่เราลงไป
ครับ ครับ อา ครับ
มันจะมีผล feedback กลับมาได้แค่ไหนเราจะ
อืม
manage ยังไงนะคะในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าการกระจายสินค้าอันนี้เราบอกหมดเลย
ครับ ครับ อืม
นะคะเอาเป็นว่าเราไปพบกันละกัน
ครับ
10:30 จนถึง 2 ทุ่มค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าไปไม่ถูกอะไรยังไงแบบไหนก็โทรไปสอบถามเบอร์นี้ค่ะ
สองทุ่มนะฮะ ครับ024019599ครับ
โอ้โหดูท่าทางทุกคนคงตาลุกวาว
ครับอยากสวยอยากรวยนะฮะ
คงอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากสวยอยากรวยก็ไม่ว่ากันค่ะเป็นโอกาสของทุกคนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะแล้วยังไม่พอนะคะสำหรับ member ของเรานะคะเรายังมีเช็คบาโคนี่แจกให้ในงานด้วยนะคะก็คือ
ครับ อืม
สามารถที่จะแทนเงินสดได้
ครับ อันนี้ไปรับได้ที่งาน
นี่ ไปรับได้ที่งานนะคะตามเงื่อนไขที่เรากำหนดแน่นะคะอ่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาเป็นว่านะคะท่านไหนก็ตามถ้า
ครับ ตามเงื่อนไข อา
จำนวนเงินสดของเราไม่เพียงพอที่ในงานนะคะเราก็สามารถที่จะให้จับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็
ที่สำคัญ
เรามีสำรองเกี่ยวกับในเรื่องของค่าธรรมเนียมให้ด้วย
ครับ
นะคะ
ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย
ไม่มีค่าธรรมเนียมเอาเป็นว่านะคะไปปรึกษากันนะคะ02
ครับ 024019599 ครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะในเมื่อเรานะคะเรียกว่ามีผู้อาจจะไม่หวังดีกับเราเนี่ยบางทีมาพูดอะไรเยอะมากมายเอาเราบ่ยั่นนะ
ฮะ ครับ
เราไม่กลัวเพราะเรานะคะมีผู้ใช้จริงเห็นผลจริงออกมายืนยันทุกวัน
ครับ
งั้นวันนี้เราก็จะต้องหาผู้ยืนยันอีก
ใช่แล้วครับ
เพิ่มอีก เพื่อย้ำแล้วก็กระแทกถึงความรู้สึกของคนที่เรียกว่าคิดไม่ดีกับเรา
ครับ บอก
งั้นเดี๋ยวเราไปหากันเลยดีไหม
ดีครับ
กับช่วงของ
Talk and Tip by Susan กับบาร์โคนี่ของเขาดีจริงๆไปเลยครับ
กับบาโคนี่ของก็ดีจริงๆไปพบช่วงนั้นเลยค่ะ